กินกันจ้า เห็นคนเสื้อเขียวเดินผ่าน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้แม่วาพากินตำซั่วจ้ะพี่น้องจ้าตำซั่วกับ
หมูทอด
หมูทอดจ้ะพี่น้องเห็นไหมเนาะมันไกลเนาะ
ไก่ทอดหนึ่งชิ้น เห็น
เออ
หยิบโชว์ติล่ะ จะได้เห็นเบิด
มันหยิบจะหยิบทีละอันได้ไงวันนี้ก็มีผักกาดค่ะกาดขาวแล้วก็สลัดจ้ะพี่น้องสลัดเขา
กินไปว่าไปขอถ้วยเล็กจ้ะ
ไม่สลัดเขาก็มีไม่บอกไปก่อนเลยถ้ากินแล้วมันก็จะนี่
หมูพูดได้
มันกินมันก็นี่เดี๋ยวดูดิ
สลัดช้อนไม่มีมีสลัด
มีสลัดเขาด้วยแต่ไม่ได้ขึ้นไปมันเต็ม
ผัก อืม
แม่ไม่ไป มันใบใหญ่มันเต็มด้วย
ไม่เป็นไรไม่เอา
ที่สลัดเขาแล้วเขาจะกินก็กินนะอยู่ข้างล่างพี่น้อง เต็มเดี๋ยวค่อยเติมใหม่แล้วกัน ไม่ได้กินไม่ได้กินหลายมื้อเลยจ้ะพี่น้องจ้า
ค่อยหยิบผักเขาขึ้นมาโชว์อะ
อืม ไม่กินหลายมื้อยากจ้ะ ก็จะได้ทายอื่นหมดพี่น้อง หมูกระจก
มันเทเลย หมูสด อื้อหือ อย่างเยอะ
หมดพอดี หมดพอดี
เยอะอะ
หมดได้ แม่พร้อมระวังหน่อยก็นี่โอ้มองไม่เห็น ไม่แสบเหมือนกันพี่น้อง
นี่ส้ม
มันตักไม่ได้ มันรื่นมันรื่น เส้นลื่น
น้ำกระเด็นไปเลย
น้ำผักของเรา
อืม แซ่บ
พี่เดย์ก็กินข้าวกับหมู
ปากินข้าวเลย
พันทอดหมูทอดกับไข่ไข่ลูกเขย
เมื่อเช้าหนูเตรียมไข่ลูกเขยใส่ถุงเรียบร้อยว่าจะไปกินข้าวเช้าที่นู่น ลืม ให้ป๋าเก็บข้าวตู้เย็น <laughs> ไว้กินตอนเย็น
เมื่อเช้ากินอะไร
กินหมูปิ้งซื้อหมูปิ้ง กลางวันก็ซื้อ ตับฉ่ายข้าวไก่
แล้วก็ห่อกันค่ะ ใส่มือสลัดเองค่ะ
เส้นก็เยอะเกิน
ลวกของกินกันหมดเลย เอาเอาที่ดีก่อน
อืม มันใส่ไหม
ครึ่งหนึ่ง ไม่ลงครึ่งก็ได้ ไข่อะไรเหรอ
ไม่ใช่อุ่น ต้องใส่ไข่อุ่น
ซื้อที่ไหนแถวนู้นเหรอ
โอ้โลตัสอยู่ตรงข้าม
น้ำอ้อยมาเหรอ
อืม
เมื่อวานเห็นเขากินไง
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง แซ่บมาก
โอ้
มะนาว
เผ็ด แสบปาก
เคี้ยวมะนาว
จี๊ดจ๊าด
ขมเปรี้ยว แซ่บ
เอาดอก ตกแล้วก็กินได้ <laughs> นี่ไม่ใช่มะนาวที่แม่เคี้ยวใช่ไหม
เคี้ยวกินไปแล้วไง ใส่เยอะลูกเลยมะนาว
อืม มันผักนั้นไม่ใช่มะนาวอันที่แม่เคี้ยวใช่ไหม เออถ้าแม่ตอบหนูอะไรก็ไม่รู้ใส่ลูกหนึ่งไงมะนาว
เคี้ยวแม่ก็กินคืนไปแล้วแม่ใส่ลูกหนึ่งถึงเยอะประมาณนี้อืม
อืม อืม
แต่แม่แม่อธิบาย
หนูกลัวว่าวางไง
แม่ แม่อธิบายให้ให้ครบ
ก็ไม่ครบ
ใส่ลูกลูกหนึ่งเยอะ
ตอนที่ตอบหนูก็ไม่ครบ
ไม่ไม่ได้เคี้ยวมันเดี๋ยวกินไปเลย
อืม ไม่ได้มอง
ใครจะไปวางฝั่งทิพย์เนาะ
อืม
แซ่บ ความตัก
อิ่มแล้ว ใครซื้อมันมาอีกแล้วอ่ะเฟ่เหรอ
ฟ้า จะเป็นเผาตรงข้ามบ้าน
เลยไม่ค่อยได้ซื้อหรอกผู้ปกครอง
ถ้ากินเดี๋ยวถ้ากินเดี๋ยวกินกาแฟตั้งแต่เช้า
ที่แม่กินมันไม่ค่อยได้
ใช่จะอยาก
เออ หมาก็ไม่เห็นมีอะไรที่กินไม่ได้เลยกินไปเถอะ
ฟ้าไม่ไปหาหมอ
อืม
เคยไปโดนห้าม
หาหมอก็เป็นแบบเนี้ยไม่หาหรอก
แต่ แม่ก็คิดอยู่นะ แล้วก็ห้าม ไม่ให้กินนู่นไม่ให้กินนี่ แล้วจะเอาไว้ชีวิตไว้ทำไมอ่ะเดี๋ยวก็ไว้ไว้ไม่ได้กินอะไรเลย
ไว้ไปหาหมอไง
เป็นชีวิตไว้เฉยๆห้ามนู่นห้ามนี่ อย่าอยากกินที่เราอยากกิน
กินหนูว่ากินทุกอย่างเหอะแต่ว่ากินอย่างละนิดละหน่อยไงคือแบบไม่ต้องเยอะเกินน้อยเกิน
อืม พอดีพอดีไง
อืม
มันจะได้ไม่มีกันเกินมากเกินไปมันก็เป็นโรคไง
อิ่มแล้วเนี่ย
เนี่ยสงสัยร้านป้าตุ่มมาว่าจะเอาเอาขนมไปไหว้พระดูดิ
ขอเพื่อนบดชี
กล้วยบวชชีมีไหม กล้วยบวชชีอย่างเดียวก็ได้
เหลือเนี่ย
เดี๋ยวที่กลับมาที่กินอะไร
พรุ่งนี้มีข้าว
ขนมปังอะ
อ๋อ
ข้าวเหนียวถั่วดำสาคูข้าวโพดค่ะ
นี่เอาสาคูข้าวโพดเหรอ
เดี๋ยวถามว่ามีมีกล้วยบวชชีไหม
ถามเขาเผื่อเขาไอ้นี่ไงเขาทำอ่ะ
อืมอืม
สาคูข้าวโพดทำบ่อยจัง จะได้กำไรเยอะสุดมั้ง
ทำทุกวัน ทำทุกวัน แซ่บพี่น้อง เสียวฟันเคี้ยวมะนาว แต่กินเยอะ ทั้งเผ็ดทั้งแสบพี่น้อง
พอละ ไม่ไหว เขาไม่ตอบเหรอ
ยัง
รอมาสองอาทิตย์แล้ว
มีมีอะไรบ้างนะเนี่ย
สาคูข้าวโพดข้าวเหนียวถั่วดำเห็นพี่เลบอกแค่สองอย่าง
อืม เขาบอกมาแค่นั้น
อะไรนะ
เขาก็บอกมาแค่นั้นนะ
เขาตอบมาแล้วเนี่ย
มีค่ะ
อืม
อืมมีแล้วทำไมบอกแค่นั้นเนี่ย
เอา
เขาเพิ่งบอก
เอาเอา เอาสามสามคนเดียวดำหนึ่ง
อืม
ก็บัญชีสาม
อืมโอเค
สั่งของพี่น้อง ดับขนมทุกวันพระจะเอามาไหว้พระ ไหว้พระก็กินนำ <laughs> ไหว้แล้วก็กินจ้ะ
ว้าวให้แม่กินต่อ แม่น้องกุ้ง
เดี๋ยวแม่วามาคนก่อนนี้
ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บด้วยค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามแล้วก็ฝากรับชมแม่กินต่อด้วยนะจ๊ะ ค่อยๆช่วยกันอ้ำอ้ำอ้ำ แม่ก็สู้สู้สู้นิดเดียวก็เข้าจมูกแล้ว ขอชู่หน่อยแผ่นหนึ่ง ขอกินดีอ่ะ
เดี๋ยวแม่วาไปก่อนพี่น้องผมจะอิ่มก่อนเดี๋ยวแม่วากินต่อจ้ะ
อ้าวนึกว่าแม่จะนั่งต่อ
ไม่เดี๋ยวยาวไปเอาไปคลิปยาวไปแล้ว มาขอบคุณทุกคนใจค่ะมารับชมจากพี่น้องจ้าอย่าลืมแม่วาคนบนเนอร์จ้ะ ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าเลยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า